สำหรับในเซตนี้ก็เป็นแสนนะครับชุดนี้แสนหนึ่งนะครับ ครับสวัสดีครับอยู่ที่ร้าน Hippo Audio ครับผม วันนี้นะครับก็มีชุดของลูกค้านะครับซึ่งลูกค้ามาไกลมากนะครับมา นำชุดนะครับเครื่องเสียงมาใช้งานนะครับสำหรับในเซตนี้ก็ เป็นแสนนะครับชุดนี้แสนหนึ่งนะครับแสนนิดๆนะครับ สำหรับในเซตนี้มีอะไรบ้างอ่าก็จะมีนะครับ power amp นะครับ power amp ใช้เป็นของ เอฟ เอ อ่าค่ายของ เอฟ เอ นะครับหนึ่งแท่นสี่ channel เป็นตัว ดี โฟร์ เอ็กซ์ นะครับ เอฟ เอ Class D สี่ channel แล้วก็มี cross นะครับ cross ก็เป็นของ วี เอ็กซ์ สองสองสาม ของ MyNPE นะครับตัวนี้เป็น cross สองทางแล้วก็มี อี คิว นะครับ อี คิว ใช้เป็นของ MyNPE เหมือนกันนะครับเป็น วี คิว สองสามหนึ่ง สองชั้นสามสิบเอ็ด band อ่าแล้วก็มีไมลอยนะครับไมลอยก็ใช้เป็นของ Savision นะครับ Savision ตัวรุ่น เอส ยู แปดเก้าศูนย์ ดี อ่านะครับตัวนี้ก็เสียงแจ่มๆเลยครับ อ่าแล้วก็มีปลั๊กติแลกนะครับปลั๊กติแลก ก็ใช้เป็นของ เอ็น พี อี ครับผมปลั๊กติแลกก็ใช้เป็นของ เอ็น พี อี ตัว แปดศูนย์หนึ่ง จี บี ครับผมแปดปลั๊กด้านหลังมีเบรกเกอร์ข้างหน้านะครับ อ่าสำหรับส่วนตู้ลำโพงเดี๋ยวผมพาพี่ๆไปดูเดี๋ยวผมขออนุญาต อ่าใส่น็อตอะไรให้เบ็ดเสร็จก่อนนะครับ ครับก็สำหรับในเซตนี้นะครับก็ประมาณนี้เดี๋ยวผมพาไปดูตู้ลำโพงว่าเป็นรุ่นอะไร อ่านะครับสำหรับขาตั้งในเซตนี้ของลูกค้าก็จะเป็นของ Compact นะครับเป็นตัวซีรีส์นะครับสองศูนย์สองศูนย์ของ Compact นะครับ ตัวใหม่ล่าสุดเลยแปดต้นเดี๋ยวเราไปดูตู้ลำโพงนะครับตู้ลำโพง ตัวของลูกค้านะครับสายลำโพงก็เป็นสายสองคูณหนึ่งจุดห้านะครับ จำนวนก็เส้นละยี่สิบห้าเมตรลูกค้าซื้อสายเป็นหนึ่งร้อยเมตรนะครับแล้วก็แบ่งนะครับให้มันเท่ากันก็ได้สี่เส้นเส้นละยี่สิบห้าเมตรพร้อมหัว speakon สำหรับตู้ลำโพงนะครับตู้ลำโพงก็จะเป็นของ เอ เจ นะครับเป็นตัว พี เอส หนึ่งห้า ไอ บี อ่าเป็นของ Audio Jockey นะครับตู้ เอ เจ นะครับก็จำนวนก็แปดใบสำหรับ ชุดนี้นะครับลูกค้าเอาไปใช้นะครับในในวัดนะครับลูกค้าไปใช้ในวัดลูกค้ามาจากอุบลนะครับมาจากอุบลนะครับเป็นตัวตู้ลำโพงนะครับทั้งหมดก็แปดใบนะครับเพื่อไปใช้งานในงานวัดนะครับงานจัดกิจกรรมต่างๆอย่างนี้นะครับเบ็ดเสร็จนะครับชุดนี้อยู่ประมาณแสนสองนะครับหนึ่งแสนสองหมื่นบาทอ่าเบ็ดเสร็จนะครับเดี๋ยวเราให้ทีมงานนะครับฝั่งนู้นนะครับได้ทำการ ประกอบชุด rack ให้เสร็จแล้วก็ ทำการต่อสายระบบแล้วก็มา test อีกครั้งหนึ่งนะครับว่าน้ำเสียงจะเป็นไงเดี๋ยวเดี๋ยวเราไปไปฟังกันนะครับ